ดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเหนืออีสานกลางใต้ล่าสุดนะคะนันมีแผนการจ่ายเงินมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกแล้ว มีสาขาไหนบ้างจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามค่ะ และแผนการจ่ายใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไร ในส่วนของการจ่ายเงินรอบที่1เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน สิ้นสุดการรอคอยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันนี้มีแผนการจ่ายมาฝากอีกแล้วนะคะ ไปเช็คเลยค่ะว่าสาขาไหนจังหวัดอะไร เหนืออีสานกลางใต้ใครได้รับเงินบ้าง ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา 15 จังหวัดพร้อมโอนวันแรกค่ะคุณผู้ชม 16 ธันวาคม 2567 15 จังหวัดนี้มีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ในการโอนเงินรอบแรกให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ที่รอคอยการชดเชยไร่ละ 1,000 บาทค่ะ ล่าสุดวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ ในส่วนของรอบแรกเลย ตรงกับวันที่ 16 ธันวาคม 15 จังหวัดแรกจะได้รับการโอนเงิน โอนตรงเข้าบัญชีนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา เป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกเลยค่ะ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ไร่ละ 1,000 บาทมาตามนัดแจก 5 วันเริ่มโอนนะคะ ในส่วนของเหนืออีสานกลางใต้รอบแรกค่ะคุณผู้ชมในวันที่ 16 ธันวาคม 2567 15 จังหวัดแรกที่จะได้รับการโอนเงินนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินในครั้งนี้จะแบ่งออกเป็นแต่ละภาคนะคะ ทั้งหมด 5 วัน ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนากระทรวงการคลัง พร้อมจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทให้ทางธนาคารธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคไหน 15 จังหวัด จะได้รับเงินก่อนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้า ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.หลังจากที่โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/68 ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ ซึ่งตอนนี้มติครม.มีการอนุมัติจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในวันแรกนะคะ ถือว่ารอบแรกเลยในวันที่ 16 ธันวาคม ซึ่งการจ่ายเงินแบ่งออกเป็น 5 รอบนะคะ เหนืออีสานกลางใต้ แต่ทีนี้ค่ะในส่วนของรอบที่ 1 จะเริ่มโอนในวันที่ 16 ธันวาคมนี้โอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทางภาคเหนือเลย 15 จังหวัดนะคะคุณผู้ชม มาดูพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.ที่เกษตรกรได้มีการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและวันนี้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรมีการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส.
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็แผนการจ่ายเงินรอให้ทางธนาคารธกส.กดโอนเท่านั้นค่ะภาคเหนือจะประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดกำแพงเพชรและก็จังหวัดเพชรบูรณ์รวมไปถึงพิจิตรด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนตารางแล้วก็แผนการของธนาคารธกส.แต่ละสาขานั้นจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งยินดีกับการรับเงินรอบแรกของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคเหนือ 15 จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์และก็พิจิตรด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ค่ะในส่วนของการแถลงมติคณะรัฐมนตรีท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านแถลงด้วยตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
จากกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงเกษตรนะคะว่าการที่ครม.เห็นชอบเมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/2568 นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็ลดทุน ของการผลิตของการเกษตรกรนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันง่ายๆก็คือไร่ละพันนะคะอันนี้นี่คือหัวข้อของไร่ละพันนะคะก็คือ ไม่เกินครัวเรือนละ10ไร่นะคะแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนประมาณ 4.3 ล้านรายนะคะใช้งบประมาณทั้งหมด 35,000 ล้านบาทจะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินในนี้นะคะในวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมนี้โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณ ภาคละ 5 วันนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่ 16 ธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ
ที่ท่านนายกได้เกริ่นเมื่อสักครู่ครับเรื่องของโครงการไร่ละพัน นะครับซึ่ง ได้หลังจากที่มติครม.ออกเมื่อวันที่3ธันวาก็มีการดำเนินการโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ร่วมกันกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีนฤมลก็ได้ให้ข้อมูลรวมถึงรายละเอียดต่างๆที่ต้องใช้ในการดำเนินการจนครบถ้วนนะครับวันนี้ทางธกส.พร้อมครับแล้วก็จะเป็นผู้ดำเนินการในการออกเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโดยเริ่มในวันจันทร์หน้าใช้เวลา1สัปดาห์ครับ5วันในการดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับ ผู้ได้รับประโยชน์ทั้งหมดอย่างที่ท่านนายกได้เรียนเนี่ยนะครับ 4.3 ล้านรายเศษนะครับงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 35,000 ล้านบาทนะครับดำเนินการในวันจันทร์ที่ 16 วันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการโอนให้กับกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในภาคเหนือทั้งหมดนะครับวันอังคารที่ 17 จะเป็นกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออก วันพุธนะครับจะเป็นกลุ่มภาคอีสานตอนบน วันพฤหัสจะเป็นกลุ่มภาคอีสานตอนล่างและวันสุดท้ายเป็นวันศุกร์ครับภาคตะวันตก ภาคตะวันตกภาค ใต้ครับจะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะครบถ้วนในการดำเนินการใช้เวลาในการดำเนินการในการโอนทั้งหมด5วันครับ อันนี้คือไร่ละพันไม่เกิน10ไร่ครับ จบครับ <laughs> ฝากสื่อสารให้ด้วย ขอบคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆ แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากของทางธนาคารธกสก็ต้องให้ตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเหมือนกันกับเพื่อนนะคะ ก็ให้ไปตรวจสอบเช็ควงเงินเลย ว่าท่านได้รับเงินหรือไม่ แต่ถ้าหากท่านไม่ได้รับเงินจริง ๆ ให้ดูความเป็นเกษตรกร ทะเบียนเกษตรกรบัญชีเงินฝากตรงกันหรือไม่ แล้วก็บัญชีมีการเคลื่อนไหวหรือไม่ และการโอนเงินต้องเป็นบัญชีธนาคารธกสเท่านั้น และเช็คความเป็นเกษตรกรว่าตกหล่นหรือเปล่า ถ้าหากมีปัญหาในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอค่ะ เอาละค่ะ ใครได้รับการโอนเงินแล้วบ้างนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ